เราพาเพื่อนๆมาที่ร้านจ๊อดปลาเผานะครับ เพื่อนๆครับร้านจ๊อดไก่ย่างและปลาเผานั้นเนี่ยนะครับเป็นร้านอาหารสไตล์อาหารอีสานครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเดินทางมาที่ร้านจ๊อดไก่ย่างและปลาเผาเนี่ยง่ายมากๆเลยครับทุกคน เข้ามายังถนนเส้นหลังมอใหม่นะครับหรือมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับเลี้ยวเข้ามาทางเส้นที่เรียกว่าเส้นท่าขอนยางนะครับเจอสี่แยกไฟแดงแรกนะครับหรือสี่แยกไฟแดงไปรษณีย์ท่าขอนยางให้เลี้ยวซ้ายนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับเพื่อนๆก็จะเจอซอยอยู่ทางขวามือนะครับเลี้ยวเข้าซอยมาประมาณห้าสิบเมตรเจอชัดเจนเลยครับป้ายใหญ่มองเห็นชัดเจนครับร้านจ๊อดไก่ย่างและปลาเผาครับเพื่อนๆที่นี่นะครับ อาหารเมนูเด็ดของเขาเนี่ยมีเยอะมากๆครับเพื่อนๆเน้นหนักไปทางอาหารอีสานครับเมนูเด็ดของที่ร้านจ๊อดไก่ย่างและปลาเผาเนี่ยนะครับอาทิเช่นพวกคอหมูย่างนะครับพวกปลาเผานะครับไก่ย่างนะครับตำนี่มีเยอะมากๆครับเพื่อนๆเพื่อนๆเคยได้ยินชื่อไหมครับส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเราเคยได้ยินชื่ออะไรบ้างครับตำไทยตำปูปลาร้าตำลาวตำโคราชตำซั่วตำมั่วตำป่ามีหมดเลยครับเพื่อนๆพิเศษสุดๆที่นี่มีตำร้อยเอ็ดด้วยนะครับสำหรับใครที่เป็นครูบาอาจารย์อาจจะตกใจเล็กน้อยนะครับที่นี่มีตำอาจารย์ด้วยนะครับเขาไม่ได้เอาอาจารย์ยัดใส่ครกแล้วตำนะครับแต่ตำอาจารย์กับตำร้อยเอ็ดรสชาติเนี่ยอร่อยนุ่มลิ้นเด็ดดัดจัดจ้านยังไงเนี่ยเพื่อนๆต้องมาทดสอบด้วยตัวเองแล้วเจอกันที่ร้านจ๊อดไก่ย่างและปลาเผานะครับ นอกเหนือจากตำทั้งหลายที่ผมกล่าวมาเมื่อกี้นี้แล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆอาหารที่นี่ก็ยังมีอาหารอีสานอีกมากมายครับพวกย่างต่างๆนะครับต้มแซ่บก็มีนะครับแต่ที่เด็ดสุดๆนะครับเด็ดสุดๆเลยแนะนำเลยถ้ามาแล้วต้องไม่พลาดนะครับไก่ย่างที่นี่อร่อยมากนะครับเสิร์ฟคู่กับ ตำส้มตำนะครับซึ่งมีหลากหลายส้มตำเหมือนที่พูดมาเมื่อกี้เลย นอกจากจุดเด่นในเรื่องของอาหารที่อร่อยแล้วนะครับเพื่อนๆ ที่นี่เนี่ยนะครับลูกค้าหนาแน่นมากๆนอกจากความอร่อยแล้วเขามีอะไรดีกันแน่ครับผมพบว่าวันที่ผมมานั่งทานที่ร้านเนี่ยนะครับเราเจอกับ Delivery เยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Grab เอ่ย Food Panda เอ่ยนะครับทำให้เราค้นพบเลยนะครับว่าจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของที่นี่คืออาหารเขาเร็วมากๆครับ ทำให้ลูกค้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลูกค้าทางบ้านที่สั่ง Delivery นะครับซึ่งมีมาตลอดเลยนะครับเพราะว่าไม่ต้องรอนานครับ take order ได้เร็วมากๆลูกค้าที่มานั่งทานก็ไม่ต้องรอนานเช่นกันนะครับหิวปุ๊บสั่งปั๊บได้กินปุ๊บอร่อยทันใจเพื่อนๆแน่นอนครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากจะเข้าไปติดตามความเคลื่อนไหวนะครับของร้านจ๊อดไก่ย่างและปลาเผานะครับสามารถติดตามได้ที่เพจจ๊อดไก่ย่างและปลาเผาได้เลยเดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อเพจเอาไว้ที่ด้านล่างนี้นะครับเพื่อนๆก็เข้าไปดูได้เลยนะครับหรือจะโทรศัพท์มาติดต่อก็ได้เบอร์โทรก็ขึ้นไว้ที่ด้านล่างนี้เช่นกันนะครับ ร้านนะครับเปิดทำการทุกวันเลยนะครับไม่มีวันหยุดนะครับวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับเพื่อนๆก็สามารถมาทานได้อาหารที่ร้านนะครับจะเริ่มเสิร์ฟตั้งแต่ประมาณสักเวลา เก้าโมงเช้านะครับจนถึงประมาณ สี่โมงเย็น แล้วพบกันครับ